สวัสดีค่ะเด็กๆพบกับครูวันเพ็ญอีกครั้งนะคะสำหรับครั้งนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการแก้โจทย์ปัญหาอัตราส่วนนะคะคุณครูก็มีตัวอย่างมาฝาก2ข้อนะคะเดี๋ยวมาดูพร้อมกันเลยค่ะ ตัวอย่างที่1นะคะจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับจำนวนนักเรียนในโรงเรียนนะคะมาดูกันเลยค่ะโรงเรียนแห่งหนึ่งมีนักเรียนทั้งหมด 1,050 คน อัตราส่วนของจำนวนนักเรียนชายต่อนักเรียนหญิง เป็น3 ต่อ 4 โรงเรียนนี้มีนักเรียนชายกี่คน นักเรียนหญิงกี่คน นักเรียนคะ โจทย์ปัญหาข้อนี้เขาต้องการทราบจำนวนนักเรียนชายและจำนวนนักเรียนหญิงนะคะแสดงว่าต้องมี2คำตอบคราวนี้มาดูสิ่งที่โจทย์กำหนดนะคะ สิ่งที่โจทย์กำหนดก็คือ นักเรียนในโรงเรียนนี้นะคะมีทั้งหมด 1,050 คน และก็อัตราส่วนของจำนวนนักเรียนชายต่อนักเรียนหญิงเป็น3 ต่อ 4 นะคะ ทีนี้มาดูวิธีทำค่ะเราจะเขียนสิ่งที่โจทย์กำหนดมานั่นคืออัตราส่วนนะคะ จำนวนนักเรียนชายต่อจำนวนนักเรียนหญิงเท่ากับ3 ต่อ 4 นะคะทีนี้ ในเมื่อโจทย์กำหนดจำนวนนักเรียนทั้งหมดมาให้ 1,050 คน เราก็จะต้องรวมส่วนทั้งหมดทั้งชายและหญิงรวมกันเพื่อให้ตรงกับความหมายของนักเรียนทั้งหมดตรงนี้นะคะมาดูเลยค่ะ เรารวมส่วนทั้งหมดก็คือ3บวก4เท่ากับ7ส่วน 7ส่วนนี้หมายถึงนักเรียนทั้งหมดแสดงว่ามันต้องเท่ากับ 1,050 คนนะคะ ต่อไปค่ะ ถ้าเราจะหาจำนวนนักเรียนชาย นะคะเราก็จะต้อง เอาจำนวนนักเรียนชาย เขียนในรูปของเศษส่วน จากนักเรียนทั้งหมด7ส่วนนะคะ แล้วเราก็จะเขียนในรูปเศษส่วนเป็น3 ส่วน 7ใช่ไหมคะถ้าเราต้องการหาจำนวนนักเรียนชายนะคะ เราก็จะเอาจำนวนนักเรียนชายเขียนในรูปของเศษส่วนคือ3 ส่วน 7นะคะแล้วก็คูณกับนักเรียนทั้งหมด 1,050 คนนะคะ ถ้าเราคิดคำนวณ <coughs> ตามประโยคสัญลักษณ์นี้ตรงนี้นะคะเราก็จะได้คำตอบเป็นจำนวนนักเรียนชายของโรงเรียนแห่งนี้ค่ะ นักเรียนลองคำนวณดูนะคะว่าเศษ3ส่วน 7คูณกับ 1,050 จะได้เท่ากับกี่คนคะ นักเรียนสามารถใช้วิธีการตัดทอนได้นะคะ คู่นี้ค่ะ7กับ 1,050 นักเรียนลองเอา7ตัดดูนะคะ7 1 7แล้วก็7หาร 1,050 ได้เท่าไหร่คะ ได้150ใช่ไหมคะ แล้วนักเรียนก็จะต้องนำมาคูณกับอะไรคะตัวเศษคือ3ใช่ไหมคะนักเรียนก็นำมาคูณกับ3ก็จะได้เท่าไหร่เอ่ย450นะคะ มีอีกวิธีหนึ่งนะคะก็คือเอาตัวเศษคูณจำนวนนับแล้วหารด้วย7แต่วิธีนี้เลขจะค่อนข้างมาก7เนี่ยจะตัดได้นะคะเพราะฉะนั้นนักเรียนตัดก่อนแล้วก็คูณกับ3ก็จะได้450คนนะคะทีนี้ จำนวนนักเรียนหญิงล่ะคะ นักเรียนก็มาดูอัตราส่วนของนักเรียนหญิง นักเรียนหญิงมีกี่ส่วนคะ4ส่วนจากทั้งหมดกี่ส่วนคะจากทั้งหมด7ส่วน เราก็นำ จำนวนนักเรียนหญิงในรูปของเศษส่วนนะคะก็คือ4ส่วน7คูณกับ 1,050 คนนักเรียนทั้งหมดนะคะ ทีนี้นักเรียนก็คิดคำนวณเช่นเดียวกันกับเมื่อตะกี้นะคะก็คือ7สามารถตัดทอนกับ 1,050 ได้เท่าไหร่นะคะ150ใช่ไหมคะ นักเรียนก็เอา4คูณกับ150ได้เท่าไหร่เอ่ย4คูณ150หลังจากตัดทอนแล้วนะคะก็เอา4คูณ150ได้600ใช่ไหมคะก็แสดงว่ามีจำนวนนักเรียนหญิงอยู่600คน ทีนี้ถ้านักเรียนอยากทราบว่านักเรียนหาคำตอบได้ถูกต้องหรือไม่นักเรียน ลองเอาจำนวนนักเรียนชาย บวกจำนวนนักเรียนหญิงนะคะ450บวกกับ600เท่าไหร่คะ 1,050 คนใช่ไหมคะลองบวกดู จะตรงกับจำนวนนักเรียนทั้งหมดที่โจทย์กำหนดเลยนะคะ 1,050 คน นั่นหมายความว่าคำตอบของนักเรียนถูกต้องนะคะมาสรุปคำตอบกันเลยค่ะ ตอบว่ามีนักเรียนชาย 450 คน และนักเรียนหญิง 600 คน ยังมีวิธีลัดอีกเดี๋ยวมาดูด้านล่างนี้นะคะว่าวิธีลัดทำอย่างไร วิธีลัดนะคะเราก็จะนำอัตราส่วนมาเขียนเลยค่ะ ซึ่งถ้าเราต้องการหาจำนวนนักเรียนชายเราก็จะต้องเขียนอัตราส่วนของนักเรียนชาย ต่อด้วยนักเรียนทั้งหมด นักเรียนทั้งหมดมี7ส่วนใช่ไหมคะ เราจะเขียนอัตราส่วนจำนวนนักเรียนชายต่อนักเรียนทั้งหมดเป็น3ต่ออะไรคะ3ต่อ7นะคะเท่ากับ3ต่อ7 3ส่วนนี้คือนักเรียนชาย7ส่วนนี้คือนักเรียนทั้งหมด เราจะต้องเขียนอัตราส่วนเป็น3ต่อ7เพราะโจทย์กำหนดนักเรียนทั้งหมดมานะคะนักเรียนทั้งหมดคือ 1,050 คนเพราะฉะนั้นเราจะต้องใช้อัตราส่วน นะคะของนักเรียนทั้งหมดมาคำนวณด้วยนะคะจึงต้องเขียน3ต่อ7ค่ะ ทีนี้อัตราส่วน3ต่อ7นี้ เราก็จะเป็นอัตราส่วนที่เท่ากับมาดูนะคะ เท่ากับจำนวนใดจำนวนไม่ทราบค่าคือหมายถึงนักเรียนชายที่เรากำลังจะหาอยู่นะคะต่อด้วยนักเรียนทั้งหมด 1,050 คน นะคะ7ส่วนนี้คือนักเรียนทั้งหมด และก็ 1,050 คนนี้ก็จะตรงกับนักเรียนทั้งหมดซึ่งโจทย์กำหนด3ส่วนนี้คือนักเรียนชายและเราก็กำลังจะหาจำนวนที่เป็นนักเรียนชายนะคะจากนักเรียนทั้งหมด 1,050 คนนั่นเอง เพราะฉะนั้นอัตราส่วน2อัตราส่วนนี้เป็นอัตราส่วนที่เท่ากันนะคะ เอาละค่ะทีนี้เราจะทราบได้อย่างไรว่ามีนักเรียนชายกี่คน นักเรียนก็มาสังเกตนะคะ7ส่วนนี้เท่ากับนักเรียน 1,050 คน นะคะเราก็มาดูว่า7ต้องคูณด้วยจำนวนใด7คูณด้วยจำนวนใดถึงจะได้ 1,050 คน วิธีคิดก็คือมีเทคนิคก็คือนักเรียนก็ต้อง นำ7ไปหาร 1,050 ดู ได้เท่าไหร่นะคะ จะเห็นว่าได้ 150 7 หาร 1,050 ได้ 150 แสดงว่าอะไร แสดงว่า 7 ต้องคูณกับ 1,050 ใช่ไหมคะเอาขอโทษค่ะ 7 ต้องคูณกับ 150 นะคะก็จะได้ 1,050 ดังนั้น 3 ตัวนี้ ก็ต้องคูณเลขจำนวนเดียวกันกับ 7 ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นก็ต้องคูณ 150 ด้วยเช่นเดียวกัน3คูณ150 ได้เท่าไหร่คะ เท่าไหร่คะเด็กๆ 450 ใช่ไหมคะ คำตอบออกมาแล้วนะคะ 450 นี่หมายถึง นักเรียนชายนะคะ 450 คน ถ้านักเรียนเปรียบเทียบจากวิธีทำด้านบน นักเรียนจะเห็นเลยนะคะว่า นักเรียนชายก็มี 450 คน แสดงว่าคำตอบนี้ถูกไหมคะ ถูกต้องนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาสรุปกันนะคะ ดังนั้นมีนักเรียนชาย 450 คน ถามว่าแล้ววิธีคิด หานักเรียนหญิงจะทำอย่างไร โดยใช้วิธีนี้ นักเรียนก็เปลี่ยนอัตราส่วนนี้นะคะ ถ้านักเรียนจะหานักเรียนหญิงต่อนักเรียนทั้งหมด นักเรียนก็ต้องเปลี่ยนอัตราส่วนตรงนี้เป็น 4 ต่อ 7 ใช่ไหมคะ แล้วนักเรียนก็คิดคำนวณในลักษณะทำนองเดียวกัน ก็จะได้คำตอบเป็นจำนวนนักเรียนหญิงเช่นเดียวกันค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวมาดูตัวอย่างที่2นะคะ ตัวอย่างที่2เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรคะ การแบ่งเงินของคุณแม่ที่แบ่งให้ลูก2คนนะคะ คนพี่กับคนน้องนะคะ เอาละค่ะ แม่แบ่งเงินให้ลูก2คน และจำนวนเงินที่พี่ได้รับต่อจำนวนเงินที่น้องได้รับเป็นอัตราส่วน8 ต่อ 5 ถ้าพี่ได้รับเงิน 1,200 บาท แล้วน้องจะได้รับเงินเท่าไหร่ นักเรียนคะ อัตราส่วน8 ต่อ 5 นะคะ เป็นอัตราส่วนที่จำนวนแรกนี้เป็นจำนวนเงินที่ใครได้รับคะ พี่ใช่ไหมคะ 5ส่วนนี้เป็นเงินที่น้องได้รับ จะเห็นว่าเป็นยังไงคะพี่ได้เงินมากกว่าน้องนะคะ แล้วก็โจทย์ยังบอกมาอีกว่าเงินส่วนที่พี่ได้รับเนี่ยคือ 1,200 บาท เอาละค่ะเราจะหาคำตอบตามที่โจทย์ถามนะคะก็คือโจทย์ต้องการทราบว่าน้องจะได้รับเงินเท่าไหร่ น้องจะได้รับเงินเท่าไหร่นะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะแสดงวิธีทำ โดยการเขียนอัตราส่วนนะคะที่เป็นอัตราส่วนจำนวนเงินที่พี่ได้รับต่อจำนวนเงินที่น้องได้รับนะคะ เอาละค่ะ อัตราส่วนที่พี่ได้รับต่อเงินที่น้องได้รับจะเท่ากับ8ต่อ5นะคะ8ส่วนคือเงินของพี่5ส่วนคือเงินของน้องนะคะ ต่อไปค่ะ นักเรียนเห็นไหมคะ เงินที่พี่ได้รับเนี่ย 1,200 บาท มันคือ8ส่วนใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ8ส่วนนี้ก็คือเงิน 1,200 บาทเอาละค่ะมาดูบรรทัดที่2นะคะเงินที่พี่ได้รับ8ส่วนก็จะเท่ากับเงินที่พี่ได้รับที่โจทย์กำหนดคือ 1,200 บาท8ส่วนเท่ากับเงิน 1,200 บาท ถ้าครูถามว่า1ส่วนล่ะคะ1ส่วนจะเท่ากับเงินเท่าไหร่ นักเรียนหาได้ไหมคะใช้วิธีใด เอ่ยถ้าถามว่า1ส่วนเท่ากับเงินเท่าไหร่ก็ต้องใช้วิธีการหาค่าเฉลี่ยใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาหาเงิน1ส่วนกันนะคะ เงิน1ส่วนจะเท่ากับเงิน 1,200 หารด้วย8ส่วนใช่ไหมคะเอาจำนวนเงินหารด้วย8ส่วน นะคะเพราะ8ส่วนเท่ากับเงิน 1,200 เมื่อหารด้วย8แล้วจะได้150แสดงว่าเงิน1ส่วน จะมีค่าเท่ากับเงิน150บาทนั่นเองนะคะเมื่อเราทราบว่าเงิน1ส่วนเท่ากับเงิน150บาท กลับไปดูอัตราส่วนที่เป็นเงินส่วนที่น้องได้รับคือ5ส่วน เพราะฉะนั้น เราก็สามารถหาจำนวนเงินที่น้องได้รับได้แล้ว โดยการนำ5ส่วนมาทำอย่างไร คิดคำนวณอย่างไรกับ150บาทคะ ในเมื่อ1ส่วนเท่ากับ150บาทเพราะฉะนั้น5ส่วนก็จะเท่ากับเงิน เท่าไหร่คะ คิดจากเอา5มาทำไมคะเอา5มาคูณกับ150ใช่ไหมคะ มาดูนะคะดังนั้นเงิน5ส่วน จะเท่ากับ5คูณ150เท่ากับ750บาท นะคะเพราะฉะนั้นเราได้คำตอบแล้วนะคะเป็นเงินของน้องนะคะ5ส่วนนี้คือเงินของน้องตามที่โจทย์ ถามนะคะมาสรุปคำตอบตรงนี้ค่ะ น้องได้รับเงิน750บาทนะคะส่วนด้านล่างตรงนี้นะคะก็ต้องการแสดงวิธีลัดให้นักเรียนได้ฝึกหาโดยใช้วิธีลัดบ้างนะคะ วิธีลัดก็คือเราจะต้องเขียนอัตราส่วนที่โจทย์กำหนดก่อนเลยนะคะก็คือเงินที่พี่ได้รับต่อเงินที่น้องได้รับเท่ากับ8ต่อ5ที่เราเขียน8ต่อ5เหมือนกับที่โจทย์กำหนดเพราะอะไร เพราะโจทย์กำหนดเงินที่พี่ได้รับซึ่งตรงกับ8ส่วนตรงนี้ แล้วโจทย์ถามน้องได้รับเงินเท่าไหร่ก็ตรงกับ5ส่วนตรงนี้ เพราะฉะนั้นเราจึงต้องเขียนนะคะ8ต่อ5ก่อน แล้วก็อัตราส่วน8ต่อ5นี้นะคะก็จะเป็นอัตราส่วนที่เท่ากันกับ 1,200 ต่อเงินของน้องซึ่งยังเป็นจำนวนที่ไม่ทราบค่าคุณครูแทนด้วยช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้นะคะเอาละค่ะ ทีนี้ทำอย่างไรถึงจะรู้ว่าน้องได้รับเงินเท่าไหร่เราก็ดูสังเกตนะคะ เงิน8ส่วนตรงนี้ เป็นเงินที่พี่ได้รับมันก็มีค่าเท่ากับเงิน 1,200 บาทเราก็มาดูว่า8เนี่ยคูณจำนวนใด แล้วได้ 1,200 บาท เลขมันมากนักเรียนอาจจะนึกไม่ค่อยออกนักเรียนใช้เทคนิคค่ะเอา8ไปหา 1,200 ว่าได้เท่าไหร่ ลองหาดูนะคะ8หาร 1,200 ได้เท่าไหร่คะ150ใช่ไหมคะ แสดงว่า8เนี่ยค่ะคูณ150จะตรงกับ 1,200 คูณเลยค่ะคูณ150นะคะ จำนวนแรกคูณ150นะคะในอัตราส่วนจำนวนแรกคูณ150ได้ 1,200 เลขจำนวนหลังก็ต้องคูณด้วยจำนวนเดียวกันนะคะก็คือคูณด้วย150ได้เท่าไหร่คะ5คูณ150ก็ได้750เราก็วางในช่อง ที่เป็นจำนวนไม่ทราบค่าแต่ตอนนี้เราทราบค่าแล้วนะคะว่ามันคือ750นั่นเอง เอาละค่ะนักเรียนลองตรวจสอบดูนะคะ5ส่วนเนี่ยเป็นเงินของน้องใช่ไหมคะแล้วก็ได้คำตอบออกมาแล้วคิดเป็นเงิน750บาทนะคะอัตราส่วนเงินของพี่ที่ได้รับต่อเงินที่น้องได้รับก็คือ 1,200 บาทต่อ750 บาทนั่นเอง นะคะเพราะฉะนั้นคำตอบอันนี้ถูกต้องเพราะว่าเราเทียบกับวิธีทำด้านบนแล้วตรงกันนะคะเรามาสรุปข้างล่างค่ะ ดังนั้นน้องจะได้รับเงิน750 บาทนะคะเอาละค่ะจากการแก้โจทย์ปัญหา อัตราส่วนนะคะ ทั้งสองข้อนี้ ก็หวังว่านักเรียนก็คงจะได้รับความรู้ ไปนะคะแล้วก็ยังมีโจทย์ปัญหาอัตราส่วนอื่นๆในหลายลักษณะอีกที่คุณครูจะมานำเสนอให้นักเรียนได้เรียนรู้ในครั้งต่อๆไปแล้วก็ขอให้นักเรียนเนี่ยติดตาม เรียนในครั้งต่อๆไปด้วยนะคะเพื่อให้นักเรียนจะได้มีทักษะ เพิ่มขึ้นในเรื่องของการแก้โจทย์ปัญหาอัตราส่วนค่ะสำหรับครั้งนี้ คุณครูต้องจบลงเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ